มันมีมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งนะคะ เป็นผู้โชคดีอยู่ข้างหน้า แต่เขายังไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นผู้โชคดีนะคะ ถ้าเขากดถูกใจเพจนะคะ เราจะช่วยค่าน้ำมัน 500 บาท สนับสนุนคนทำงาน เพราะว่าดูจากชุดที่เขาใส่แล้วนะคะ เขาน่าจะเป็นแบบ
รีบไปทำงาน
รีบไปทำงานหรือเปล่า
ในชุด
ดูเป็นวัยรุ่นทรงเซ็งเลย
แต่บิดหนีกูชิบหายเลยมันจะโชคดียังไงวะเนี่ย
อ้าวก็เดี๋ยวดูถ้าเราบิดตามไม่ทันนะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ไง คุณเป็นผู้โชคดี จอดไม่จอด จอดไม่จอด
ไม่เห็นอีก
มันเห็น
นี่แต่มันไม่จอด
วู้ฮู้ได้ผู้โชคดีแล้ว
จอดตรงนี้จอดตรงนี้
ไปไหนครับ ไปไหน
ผมไม่ได้เจอตัวจริงแล้ว
ไปไหน ไปไหน
ไปทำงานครับพี่
โอ้ถึงว่าบิดหน้าตั้งเลย ได้ติดตามเพจพี่เมลายเปล่า
เข้าเรียนเหรอ
ใช่
รีบไปทำงานเนี่ยน้องทำงาน
ติดตามเพจพี่เมลายไว้เปล่า
ผมไม่ได้กดติดตามเลย
แต่รู้จักอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห รู้ไหมว่าถ้าแกกดติดตามอ่ะ
อันนี้คือคนทำงานนะ
แกจะได้เงิน500 บาทวันนี้เสียดาย
พลาดเลย
แล้วเรากดติดตามไว้เลยไปเอาของแจกน้องมาดิ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆนะคะ กดติดตามเพจหลักไว้เลยนะคะ
200,000 เอ้ย 450,000
450,000 นะคะติดตาม อันนี้เพจหลักแล้วก็ อันนี้คือเพจสำรองนะคะ
เฮ้ย
ใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆนะคะ กดติดตามเราไว้นะคะ ถ้าเราไปจอดจังหวัดไหนคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
น้ องไม่ได้กดติดตามผมก็เลยไม่ได้500แต่ให้ค่าน้ำมันไปทำงานคนขยัน มีพอดีมีอยู่200ให้ค่าน้ำมันน้อง200
ได้เลยพี่
แล้วก็รู้จักเฮงสกูไหมน้องเฮงสกู
รู้ครับพี่
เขา
นี่ให้เลย
เลยทำน็อตมา
ครับ
ครับ
แต่ทำงานนะทุกคนก็ต้อง
ใช่ก็สนับสนุนน้อง
เขาคงไม่มีเวลาแต่งนะดูดิน้องรีบเมื่อกี้ปิดตาตั้งไปทำงานแล้วเดี๋ยววันหลังถ้ามีหมวกพี่เอามาแจกด้วยเองต้องใส่หมวกด้วย
โอเคครับครับ
ครับครับครับ
ครับ ใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆนะคะ กดติดตามเพจไว้นะคะ สนับสนุนวัยรุ่นคนทำงานนะคะ